สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับวันนี้จะเป็นการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ช่องกริชโพสต์ชาแนลครับวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ผมทำ YouTube มา 2 ปีเต็มๆนะครับผมตอนนี้ผมทำไปทั้งหมด 2,700 กว่าคลิป แล้วก็มีผู้ติดตาม 240,000 กว่าผู้ติดตาม คลิปนี้ก็จะมาขอบคุณทุกท่าน ที่ทำให้ผมมีวันนี้ครับ เริ่มแรกเลยต้องขอบคุณ หมอปลาครับ จริงๆแล้วหมอปลาเป็นผู้มีพระคุณกับผม ที่ทำให้ผม เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ยืนระยะมาถึงปัจจุบันนี้ครับ เพราะคลิปแรกที่ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับหมอปลาครับ แล้วมันก็โยงไปถึงพุทธอภิวัน and the Gang ซึ่ง นักข่าวอมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์ผมเรื่องหมอปลานี่แหละครับ แล้วก็เอาไปออกอากาศปรากฏว่าพุทธอภิวันเอาผมไปยำเละเลยยำเละคาช่องอมรินทร์ทีวีเลย นะครับ ก็เลยจุดประกายให้ผมลุกขึ้นมาสู้ จุดประกายให้ผมทำ YouTube รายชี้แจงเรื่องราวที่พุทธอภิวัน ด้อยค่าผม และที่พุทธอภิวันเสนอข่าวอันเป็นเท็จครับ หลังจากนั้น แฟนคลับของลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอก ก็มาติดตามผมเพราะว่า กลุ่มนี้เขาเกลียดหมอปลา แล้วพอดีผมพูดถึงหมอปลา เขาก็มากันเยอะแยะมากมายคนที่ทำให้ผมตั้งช่อง YouTube ก็คือ โปรดิวเซอร์ของมาดามลาเต้ อยากจะเอ่ยชื่อนะครับ ก็เขายังไม่ให้ประกาศเอ่ยชื่อ เขาเป็นคนที่เปิดช่องให้ผม เปิดการหารายได้ให้ผมและแนะนำผมทุกอย่างเลยส่วนมาดามลาเต้นั้นก็เชียร์ช่อง ทำให้มีคนดูเยอะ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 มากๆนะครับ ตอนที่เราทำ YouTube ครั้งแรก แรกๆเลย ผู้ที่เป็นที่ปรึกษาผมก็คือ รองศาสตราจารย์ดร.วศินทร์ปัญญาวุฒิกูลครับ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ แล้วก็มีศาสตราจารย์ดร.กนกศักดิ์ลิขิตไพวัน แรกๆนั้นเขียนบทให้ผมเลย แล้วคนที่ผลักดัน คนที่ชี้แนว ให้ทำก็คือ ดร.ปราโมทย์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาเจ้าสำนัก ศรีบูรพาแห่งจังหวัดระยองนะครับนั่นคือเริ่มแรกเลย คือเริ่มแรกปุ๊บเฮ้ย จะพูดอะไรดีวะพูดเรื่องนี้จะพูดยังไงวะจะยังไงยังไงโอ้โหก็ลนลานไปหมดเลยก็ได้ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่ช่วยสนับสนุนผม แล้วก็ต้องขอบคุณตัวละครทั้งหมด ที่เป็นตัวละครในช่อง 2,700 กว่าคลิปครับ บางคลิปมีคนดูเป็นล้าน ก็เป็นความภาคภูมิใจมากจริงๆนะครับไล่ไปเลยนะครับที่ต้องขอบคุณก็คือคุณกรรชัยกำเนิดพลอย คุณเดชาทนายเดชา คุณชูวิทย์ คุณสันทนะ เสกสกล แลมโบ้เสกสกล หมอปลายพายกระซิบ คุณคำผกา โอ้เยอะแยะหมดเลยครับคนที่ผมพูดถึง แล้วก็มีคุณวินวศิน ทำมา2 ปีโดนไป2 คดีครับแล้วก็แพ้ทั้ง2 คดีเลยคดีหมิ่นประมาท แต่คดีแรกไม่ได้แพ้คดีหมิ่นประมาทครับคุณวินวศิน แจ้งความหมิ่นประมาทผมแล้วก็เรียกเงิน ค่าตกใจ1,200,000 บาทปรากฏว่าศาลตัดสิน ว่าผมไม่ได้ผิดในข้อหาหมิ่นประมาทแต่ผมผิดในข้อหาดูหมิ่นก็ติดคุก10 วันปรับ 4,000 บาท ติดคุกก็รอลงอาญาแล้วก็ต้องใช้ให้กับคุณวิน วศินนักร้อง แชมป์โกลเด้นซอง 20,000 บาท และคดีต่อมาก็คือคุณอัจฉริยะ ปรากฏว่าผมหมิ่นประมาทเขาจริงๆเขาเรียกเงินมา 300,000 ค่าตกใจแต่ศาลตัดสินจำคุกผม6 เดือน รอลงอาญาแล้วก็ปรับ 10,000 บาทแล้วก็ให้ชดใช้ คุณอัจฉริยะเขา 100,000 บาทก็จบไปแล้วครับแต่ยังไม่จบดี ก็เดี๋ยวคงจะอุทธรณ์ปรึกษากับทนายกรไว้แล้ว ว่าคงน่าจะน่าอุทธรณ์ สองคดีส่วนคนที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือ ทนายเดชาเนี่ย ผมขยี้ท่านเยอะมากท่านไม่เคยแจ้งความจับผมคุณกรรชัยกำเนิดพลอยก็เช่นกันท่านก็ไม่แจ้งความจับผมหมอปลานี่สุดยอดเลยจริงๆท่านก็ไม่แจ้งความจับผมคนพวกนี้ผมถือว่าเขาเป็นนักเลงครับ คือคนที่มีจิตใจนักเลงคนที่เป็นนักเลงเขาจะไม่แจ้งความจับใครซีซัวหรอก นอกจากว่าอดรนทนไม่ไหวจริงๆคือการที่ ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ ถ้าผมด่าเขาเขาก็ด่าผมกลับผมด่าเขาเขาก็ด่าผมกลับ มันก็จ้ากันไปหรือเปล่าวะ แต่ผมด่าเขาเขาไปแจ้งความ แทนที่เขาจะด่าผมกลับอันนี้ผมเรียกว่าใจไม่นักเลงครับ ไม่ใช่นักเลง แต่กระจอกในสายตาผม แต่ที่ไปแจ้งความจับมันมีที่มันเราไม่มีสื่อไม่อะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เอาเรื่องนี้ที่ทุกคนมีสื่อที่จะตอบโต้กัน อย่างนี้นะครับ และสุดท้ายที่ผมดัง ไม่ได้ดังหรอกครับ แล้วก็ล่าสุดไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็มีกรณีของผู้การเรวัตคือผมอะไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ผู้การเขา ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยเห็นเขามาทำ YouTube มาเล่นออนไลน์ผมก็อยากจะแนะนำเขาตามประสบการณ์ที่ผมมี ก็ไปพูดถึงว่า เวลามีใครคอมเมนต์ขึ้นออกมาก็อย่าไปอ่าน ถ้าเกิดเขาด่าเราเราก็ปล่อยผ่านถ้าเขาชมเราเราก็ไปคุยอะไรทำนองนี้นิดเดียวเอง แต่ปรากฏว่าผู้การเขาไม่พอใจ เขาไล่ด่าผม ด่าอย่างกับหมูกับหมาเลย บอกว่าเปรียบเสมือนตัวเขาเป็นอินทรี ผมเป็นอีแร้ง เปรียบเสมือนว่าผมเป็นหมาทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน อะไรทำนองนี้คือด่าผม ด่าหนักมากอ่ะแล้วก็ด้อยค่าผมเยอะมาก ถามว่าผมโมโหมาผมก็โคตรโมโหเลยถามผมกลัวเขามาผมแม่งไม่เคยกลัวใคร <laughs> ไม่เคยกลัวใครใหญ่กว่านี้ผมก็ซัดมาแล้วแต่ผมปรึกษากับทีมงาน ว่าเฮ้ย เอาไงดีวะด่ากลับไหม ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งโทรมาหาผมคนที่อยู่ข้างผู้การนะ อย่าไปเอ่ยชื่อมันเลย ก็โทรมา ก็โอเค โทรมาเหมือนกับ มาคุยอะไรทำนองเนี่ยโอเคก็โอเคไปเลยตัดสินใจก็ไม่ตอบโต้แล้วกันปล่อยเขาไปก่อน แล้วผมก็ทำคลิปขอโทษขอบคุณขอบคุณผมไม่เคยขอโทษนะผมขอบคุณที่ ผู้การเรวัตมาดูด่าว่ากล่าวผมว่า ผมจะได้ไม่ต้องเสือกเรื่องของชาวบ้านครับ แต่จริงมันเป็นความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับเราเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องเสือกทุกวัน การเสือกคืออาชีพของเราอะ ใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้อะไรกับเขามาก ก็ไม่อยากปะทะเพราะว่าตอนนั้นเขาแรงมาก แต่ตอนนี้เขาก็ได้รับบทเรียนจากสื่อโลกโซเชียลละ ตอนนี้เขาอ่อนมากอ่อนปวกเปียกเลยครับคือผู้การเรวัตเปลี่ยนไปเพราะโลกโซเชียลผมจะบอกให้ มันไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรคนที่อยู่เข้าข้างผู้การเรวัตไม่เคยมาเข้าข้างผู้การเรวัตเลยตอนผู้การเรวัตมีปัญหากับโน้ตอุดมเชิญยิ้มโน้ตอุดมแต้พานิชไม่มีเลย นั่นแหละครับ อ้าวย้อนกลับไป นอกจากขอบคุณ ตัวละครทั้งหลาย แล้วนะครับคนที่สนับสนุนผม ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนก็มีปู่มหามุนีมีมดอิสระ นะ อิสระพลังมด มีก๊อกก๊อกนิว มีทนายนิทัศน์ นั่นแหละ ที่สนับสนุนผมเชียร์ผม ก็ต้องขอบคุณลุงพลป้าแตนอีกเช่นกันผมมีผู้ติดตาม 70,000 แล้วผมสัญญาว่าผมจะไปหาลุงพลป้าแตนผมก็ไปได้ไปหาแต่ไปที่จำปาดง ก็นำรูป พระนเรศวรไปมอบให้ลุงพล ตอนนั้นองค์ปู่ปาริจิตสร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทาสีก็ถือว่าเป็นบุญของผมที่ได้ไปกราบองค์ปู่ปาริจิต จากนั้นมา เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณยุคนชนข่าวหน่อยท่านเอ่ยชื่อนามสกุลผม แล้วก็พูดถึงผมกรณีกับผู้การเรวัต จากนั้นมาผมก็พยายามแสวงหาอาจารย์ ถามทุกเรื่อง ถามจนมาเจอ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนักวิว เขามีผู้ติดตามโอ้โหรวมล้านละมั้ง มีคนดูคลิปหนึ่งเป็นแสนก็ปรึกษาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเขาแนะนำอะไรเยอะแยะตอนนี้ก็ยังแนะนำผมอยู่ นะครับผม แล้วตอนหลังๆนี้ก็มี พี่คนหนึ่งซึ่งดูแล support ก็คือ พี่แอด ดำนะครับ คือแอดมีสองแอดแอดขาวกับแอดดำ แอดขาวก็คือ พี่ชายของ คุณเนวินชิดชอบ แอดดำก็คือพี่นี่ครับคือคุณพี่นิติวัฒน์ ตะเภาพงศ์นี่คอย support โดยดูแลดูทุกเรื่องให้คำปรึกษาทุกเรื่อง เลยนะเฮ้ยพี่ลุยแม่งเลยมะเรื่องนี้ลุย เฮ้ยพี่เอาไงเรื่องนี้เฮ้ยเบาก่อนก็จะเป็น ให้คำปรึกษาในการทำยูทูบเบอร์กับผมในปัจจุบันนี้ ลืมใครหรือเปล่าวะ มีใครอีกปะ ก็ไม่มีครับ ก็คงลืมไปบ้างแล้วนะแต่นี่เล่าจากประสบการณ์ จริงๆ ครับ แล้วจากนี้ไป ผมจะตั้งใจทำ YouTube จะเนื้อเน้นๆชัดๆเรื่องสัพพเหระเรื่องที่ไม่ได้เรื่อง ก็จะไม่พูด จะเอาแบบเรื่องที่แม่งเจ๋งๆจริงแล้วเวลาพูดก็จะไม่พูดอ้อมแอม พูดแม่งให้เด็ดขาด ฟันธงแม่งไปเลย ต้องขออภัยด้วยอาจจะมีเสียงในฟิล์มอาจจะมีคำไม่สุภาพบ้าง เพื่ออรรถรสในการฟัง นะครับผม และผมประกาศเลยหน้าอินหน้าผม ผมไม่สนใจไม่กลัว ไออี ทุกตัวผมไม่สนใจ ผมพร้อมที่จะปะทะกับทุกคน และผมประกาศเลยว่าใครโดนสื่อกระแสหลักรังแก ติดต่อมา ผมจะให้คำปรึกษา ก็จะมีทีมทนายไปช่วย แต่ทีมทนายนี่ต้องเสียเงินครับแต่เสียเงินตามราคาท้องตลาดแต่เราจะช่วยคนดีนะ ไม่ใช่คนดีหรอกคนดีมันไม่มีหรอกเราช่วย คนที่โดนรังแก บางครั้งเราก็ไปช่วยคนผิดก็มีเหมือนกันอันนี้ก็ต้องพยายามระวังต้องพยายามสกรีน นะครับผม สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน ทั้งเอ่ยนามทั้งไม่เอ่ยนาม ที่อยู่เคียงข้าง ขอบคุณ แฟนคลับเพื่อนๆที่ดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล โดยเฉพาะคนที่ด่าผม คนที่ไม่เห็นด้วยกับผม ก็ขอบคุณนะครับเพราะว่าทุกท่านที่เข้ามาดูถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับผมทั้งสิ้น อย่าหนีหายไปไหน เด็ดขาด ไม่ใช่เกลียดมันไอ้เหี้ยมันพูดแม่งกูไม่ชอบไปกูออกไม่ครับฟังไปเรื่อยๆ ฟังไป ไม่ชอบก็ด่ามา ผมมันก็ต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันบ้างแต่ว่าใครด่ามีเหตุผลก็โอเคก็รับฟังใครด่าแม่งไม่มีเหตุผลกูก็ไม่ฟังมึงก็เท่านั้นเองแต่อย่าหนีหายไปไหนแล้ววันหนึ่งผมจะบอกให้ คนที่เกลียดขี้หน้าผมจะหลงรักผมทุกคนเชื่อผมนะครับ นะครับคือเรื่องราวที่อยากจะบันทึกไว้ในช่องกริชโพสต์ชาแนลครบ2 ปีครับ ตอนนี้เขียนหนังสือเล่มที่38ครับ ธรรมะสไตล์กิจ ใกล้เสร็จแล้ว ก็จะเขียนทั้งหมดสัก99หน้า ก็สั่งจองกันมาได้ครับ290 บาทสั่งจองก่อนเพราะต้องการเอาเงินไปให้โรงพิมพ์ แล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วก็จะขายแล้วก็เอาเงินเข้ากองทุนอิสระผลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับ กองทุนนี้ผมตั้งขึ้นมาร่วม10 ปีดูแลคนร่วมพันคนดูแลหมาร่วมพันตัวมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ถ้าได้เงินเยอะก็ได้ช่วย เยอะ หน่อย นะครับผม นะ ถ้าดูใน YouTube กริชโพสต์ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยครับ หนึ่งในนั้นก็มีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตรา ช่วยซื้อด้วยครับราคา590 บาทครับวันนี้ขอบคุณ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน